รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการสายธารแสงธรรม ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดี เวลา 5:00 น. ถึง 5:30 น.รายการส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจวัตรของพระสงฆ์ ผมณรคมพิษขวัญมิ่งผู้ดำเนินรายการ ขณะนี้ผมอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตสัมปกง หรือหลวงพ่อโตหมอยา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุเก่าแก่กว่า 280 ปี สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ปัจจุบันพระครูวิบูลย์พนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ พระอุปัชฌาย์ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดหัวกระบือ บางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร เป็นปีที่ 52 กราบนมัสการครับหลวงตาครับ
เจริญพรจ้ะ
หลวงตาครับ อรุณยามเช้าแบบนี้ญาติโยมกำลังรับชมรายการสายธารแสงธรรมอยู่ณขณะนี้ อยากให้หลวงตาให้ธรรมะของพระพุทธเจ้าสักหนึ่งธรรมะครับหลวงตาครับ
เจริญพร เจริญพร ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการสายธารแสงธรรมอยู่ขณะนี้ รุ่งอรุณยามเช้าเราท่านทั้งหลาย ต่างก็ปราบปลื้มปีติยินดีว่าเรา ได้รอดพ้นจาก ภัยอันตรายหรือรอดพ้นจากความตายมาได้ วันหนึ่งแล้วนะวันนี้รุ่งอรุณวันใหม่เราก็ต้องมาต่อสู้ชีวิตกันใหม่หรือว่ามีโอกาสก็มาใช้ชีวิตให้คุ้มค่าไม่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ ความ เกิดความแก่ความตายนั้นเป็น สิ่งธรรมดาเป็นธรรมดาของมวลมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย พุทธองค์ตรัสว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูรู้คุณนั้นเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายของคนดีทุกคนต้องการให้คนยกย่องเชิดชูว่าเป็นคนดีฉะนั้นคนดีนั้นต้องมี ความกตัญญูคือรู้คุณ และก็รู้แล้วก็ยังไม่พอต้องกตเวทีคือตอบแทนพระคุณของท่านผู้มีพระคุณโดยเฉพาะ คุณพ่อคุณแม่ ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ทุกทุกพระองค์แล้วก็เมื่อวัน ที่3 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เราท่านทั้งหลายต่างปราบปลื้มปีติยินดีกันเป็นล้นพ้นที่เราได้มีโอกาสแสดงออกถึงครึ่งความกตัญญูคือรู้คุณ กตเวทีตอบแทนพระคุณของ สมเด็จพระราชินี ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เมื่อ วันที่3 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เรา ต่างปราบปลื้มปีติยินดีกัน ไปทำบุญใส่บาตรกันยังวัดวารามต่างๆแล้วก็ที่วัดกระบือก็มีญาติโยมท่านสาธุชน ได้หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาทำบุญใส่บาตร มาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาทำบุญสร้างอุโบสถมาทำบุญ สร้างสะพานรถยนต์อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคนทั้งหลายที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแล้วก็ยังได้มา ร่วมกันสร้างห้องน้ำห้องสุขา นะฮะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีด้วยตนเองแล้วก็ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เรากระทำแล้วเนี่ยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่องค์พระราชินี ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เมื่อวันที่3นะเมื่อวันที่3ที่เราได้บันทึกรายการวันที่3ที่ผ่านมานี้ก็ ขอเราทุกท่าน จงยึดมั่นในความกตัญญูคือรู้คุณกตเวทีคือตอบแทนพระคุณ ให้ตลอดชีวิตตลอดกาลนานตราบเท่าชีวิตของเรานี้จะหาไม่ก็ขอเจริญพร
ครับสาธุครับหลวงตาหลวงตาครับ พระสงฆ์กิจวัตรของพระสงฆ์เนี่ย การที่เป็นพระสงฆ์เนี่ยจะต้องมีกิจวัตรอะไรบ้างครับ
ก็ขอเจริญพร <coughs> ญาติโยมท่านสาธุชน ญาติโยมท่านสาธุชนที่นำบุตรหลานของท่าน เข้ามากวาก หรือมามอบ ให้มาบวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าในพุทธศาสนาแล้ว พระสงฆ์ก็จะมีกิจหน้าที่ของพระสงฆ์นั้นมากมายหลายสิ่งหลายประการด้วยกัน โดยเฉพาะก็เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็จะต้อง ทำวัดไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนานี่เป็นกิจเบื้องต้นที่พระสงฆ์ ทุกรูปทุกองค์ จะต้องประพฤติปฏิบัตินะด้วยการ ทำวัดไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนานี่ขาดไม่ได้เป็นกิจเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ทุกองค์นะแม้แต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงเจริญจิตภาวนาตลอดกาลตลอดเวลานั่นเราท่านทั้งหลายโยมนะ เมื่อกวากบุตรหลานของท่านเข้ามาสู่ร่มผ้ากาสาวพัสแล้วก็โยมก็ได้เป็นญาติกับพระศาสนาเพราะว่าพระ ลูกหลานที่โยมหรือลูกเต้าเหล่าหลานที่โยมฝากมาบวชเป็นพุทธบุตรพุทธเจ้านั้นได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีแล้วก็ จะได้เอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีนั้นเพื่อแผ่ถึงญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่านด้วยก็ขอเจริญพร
ครับสาธุครับหลวงตาหลวงตาครับการที่เป็นเจ้าอาวาสหน้าที่ของเจ้าอาวาสที่ปกครองวัดนะครับ มันมีหน้าที่ทั้งหมดกี่ด้านครับ
เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนหน้าที่ของเจ้าอาวาส ที่ หรือผู้ที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็น ผู้ปกครองดูแลวัดวารามนั้นมีหน้าที่ก็ อบรมแนะนำสั่งสอน พระสงฆ์องค์สามเณรในวัด หรือว่าญาติโยมท่านสาธุชนอุบาสกอุบาสิกาที่เข้ามาอยู่ภายใน เขตของวัดของพระศาสนาอบรมแนะนำสั่งสอนให้ ตั้งอยู่ในคุณธรรม คุณงามความดีแล้วก็เจริญจิตภาวนาแล้วก็ อบรมแนะนำสั่งสอนพระสงฆ์สามเณรให้ รู้จักกิจหน้าที่ของพระสงฆ์สามเณรว่ามีกิจหน้าที่อย่างไรบ้างกิจหน้าที่ของพระสงฆ์สามเณรนั้นก็ ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาดังได้กล่าวแล้วแล้วก็หน้าที่ก็บิณฑบาตโปรดสัตว์ญาติโยมท่านสาธุชนนะที่ญาติโยมท่านสาธุชนที่มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีก็บิณฑบาตโปรดสัตว์ แล้วก็ปฏิบัติกิจหน้าที่ของพระสงฆ์สามเณรช่วยกันบริหารวัดวารามนี่ก็เป็นกิจหน้าที่ของพระสงฆ์ส่วนหน้าที่ของเจ้าอาวาสก็ อบรมแนะนำสั่งสอนดูแล วัดวารามแล้วก็บริหารวัดวารามให้เจริญรุ่งเรืองตามฐานานุรูปก็ขอเจริญพร
ครับสาธุครับหลวงตา
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
หลวงตาครับ การพัฒนาวัดวาอารามต่างๆสมัยที่พระเถระได้นิมนต์หลวงตามาปกครองวัดหัวกระบือตั้งแต่สมัยใดครับแล้วก็การพัฒนาวัดดำเนินมาถึงไหนแล้วณปัจจุบันนี้ครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน หลวงตา ได้รับ อาราธนาจาก พระเถระผู้ใหญ่หรือเจ้าคณะพระสังฆาธิการ คือเจ้าคณะตำบล สมัยก่อนนั้นคือตรงนี้เป็นตำบลท่าข้าม แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นตำบลท่าข้าม ท่านเจ้าคณะตำบลท่าข้ามได้ไปกราบ ขอร้องพระเดชพระคุณพระอุปัชฌาย์ของหลวงตา ที่ตำบลบางขุนเทียนนะสมัยก่อนนี้เรามี ไม่มากตำบล มีเขาเรียก นครหลวงกรุงเทพธนบุรีแล้วก็มี ฝั่งพระนครฝั่งธน
ครับหลวงตา
นะมีแค่ฝั่งพระนครฝั่งธนแล้วฝั่งธนนี้ก็มีไม่กี่ อำเภอสมัยก่อนอำเภอน้อย ก็ท่านไปขอร้องจาก พระอุปัชฌาย์หลวงตาคือพระคุณถาวรธรรมวงศ์ให้ส่ง หลวงตา ได้มาช่วยฟื้นฟูวัดหัวกระบือ แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครปัจจุบันนี้ว่า เมื่อวัดหัวกระบือเนี่ยในสมัยนั้นชำรุดทรุดโทรมมากเป็นวัดที่ หาบุคคลที่จะมาเป็นเจ้าวาดนั้นหายาก แล้วก็มีอุปสรรคมากมายมหาศาลและยังมีคำกล่าวเล่าลือมาโดยตลอดว่า วัดหัวกระบือนี้ ใครก็ตามหรือท่านผู้ใดก็ตาม เมื่อมาเป็นเจ้าวาดวัดหัวกระบือแล้ว อยู่ได้ไม่เกิน5 ปีไม่ตายก็อยู่ไม่ได้ ก็จึงหาเจ้าอาวาสยากและฉะนั้นก็ ท่านเจ้าคณะตำบลก็ขอร้องให้หลวงตามาช่วยฟื้นฟูวัดหัวกระบือนี้ตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2516 นะวันที่ 23 มีนาพ.ศ. 2516 ซึ่งวัดหัวกระบือ ในสมัยนั้น ชำรุดทรุดโทรมมากสิ่งก่อสร้างก็มีไม่กี่อย่างแล้วก็เป็นสิ่งก่อสร้างที่กำลัง ชำรุดทรุดโทรมมากจะเปลี่ยนคนไข้เปรียบคนไข้ก็ต้องว่าคนไข้ที่อยู่ในห้อง ICU แม้แต่อุโบสถนี้ก็เช่นกัน เปรียบคนไข้ต้องบอกว่าอยู่ในห้อง ICU มีทั้งสายน้ำเกลือสาย อาหาร ออกซิเจนมีทุกสิ่งทุกอย่างระโยงระยางเต็มหมดทั้งกุฏิวิหารอะไร เป็นวัดที่ชำรุดทรุดโทรมมากก็หลวงตาก็ได้รับ การขอร้องจากท่านคณะตำบลในสมัยก่อนใช้คำว่าตำบล ก็ให้มาฟื้นฟูวัดหัวกระบือตั้งแต่สมัยพ.ศ. 2516 วันที่ 23 มีนา 2516 นับถึงปัจจุบันนี้ก็ ย่างเข้า 52 ปีแล้วก็ขอเจริญพร
สาธุครับหลวงตาครับ หลวงตาครับปัจจุบันนี้หลวงตากำลังพัฒนาต่อเติมหรือสร้างอุโบสถสร้างสะพานสร้างห้องน้ำหลวงตา ได้บอกญาติโยมสักนิดครับ
ก็ขอเจริญพร ทุกสิ่งทุกอย่างในวัดหัวกระบือที่โยมเห็นอยู่ขณะนี้ปัจจุบันนี้ เป็นสิ่งที่ก่อสร้างมาใหม่ทั้งหมดเพียงอุโบสถหลังนี้เท่านั้นกับพระเจดีย์หน้าอุโบสถสององค์อุโบสถหลังนี้นะก็ พัฒนาปรับปรุงบูรณะใหม่ทั้งหมด นะสิ่งก่อสร้างเนี่ยต้องใช้คำว่า เกิดขึ้นมาในสมัยหลวงตามาเป็นเจ้าอาวาสคืออุโบสถหลังนี้ก็บูรณะ เมื่อปีพ.ศ. 2520 น่าจะเป็น26นะ2520หลังน้ำท่วม2526 22น้ำท่วมแล้วก็ บูรณะปฏิสังขรณ์สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ขอพระราชทานมีถุงคามใหม่แต่ว่าอุโบสถหลังนี้เล็กและคับแคบนะแต่ก็เป็นอุโบสถที่มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประทับ ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคือหลวงพ่อโตสมกงหลวงพ่อโตหมอยาแล้วก็ เริ่มสร้างสิ่งก่อสร้างกุฏิปฏิบัติธรรมนะจำนวน2แถวก็9 2 18 18หลังแล้วก็เริ่มสร้าง ถาวรวัตถุมาโดยตลอดเป็นศาลาปฏิบัติธรรมห้องน้ำห้องสุขา แล้วก็โดยเฉพาะก็สร้างสะพานเมื่อ20กว่าปีที่ผ่านมานะสะพานก็มาตัดถนนก่อนหลวงตาได้ตัดถนน เชื่อมถนน พระรามสองและเชื่อมถนนบางขุนเทียนชายทะเลเข้ามาที่วัดหัวกระบือนี้นะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคนทั้งหลายที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแล้วก็ได้สร้างสะพานนะสร้างสะพาน รถยนต์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั้งหลายร่วมกับโยมตระกูล พุ่มสาลีเพราะทำไมต้องสร้างร่วมกันเพราะ สมัยนั้นที่หลวงตามาอยู่ใหม่ๆตัดถนนแล้วฝั่ง ตะวันออกของหัวกระบือฝั่ง ตะวันออกนั้นเป็น <coughs> ที่ของตระกูลพุ่มสาลีฝั่งหัวกระบือนี้เป็นที่ของวัดก็สอง
ครับ
โยมกับหลวงตาก็ร่วมกันสร้างสะพานรถยนต์
ครับ
เพื่อให้รถยนต์สัญจรผ่านไปผ่านมาสะดวกเป็นการอำนวยความสะดวก แล้วก็เป็นทางลัด ให้กับประชาชนทั้งหลายระหว่างกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรปราการสมุทรสาครเชื่อมกันเนี่ยก็ได้สร้างสะพาน ไว้ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ มีสิ่งก่อสร้างก็ช่วงนี้ก็กำลังสร้างอุโบสถ หลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่400ตารางวาแทนอุโบสถหลังเดิมหลังเล็กๆที่โยมเห็นอยู่เนี่ยเนื้อที่ตรงนี้ประมาณแค่นี้ประมาณเนื้อที่ใช้ได้เนี่ย6เมตร6เมตรกับ5เมตร50เป็นอุโบสถที่เล็กและคับแคบมากแต่ว่า อุโบสถเดิมมีแค่นี้นะแต่หลวงตาบูรณะใหม่ก็เจาะช่องหน้าต่างเสริมเพิ่มขึ้นอีกนะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างทำใหม่หมดเหลือเพียงเฉพาะผนังนะช่อคว้าประกาทุกอย่างทำใหม่ทั้งหมดก็บูรณะปฏิสังขรณ์มาโดยตลอดแล้วก็เริ่มสร้างวัตถุ สิ่งก่อสร้างมา ก็ที่โยมเห็นนี่ก็ บริเวณวัดนี่ก็มากมายหลายชนิดด้วยกันก็ขอเจริญพร
ครับสาธุครับหลวงตา หลวงตาครับอยากทราบว่าหลวงตาตอนที่เอกอัครราชทูตอิหร่านประจำประเทศไทยได้อาราธนานิมนต์หลวงตาไปประชุมสายสัมพันธ์ศาสนาที่ประเทศอิหร่านอยากให้หลวงตาเล่าให้ฟังสักนิดครับ
เจริญพรเมื่อปีพ.ศ. 2500 รู้จัก57
ครับหลวงตา
2557 เมื่อปลายปี 2557 ถ้าจำไม่ผิด ทาง <coughs> สถานเอกอัครราชทูตสถาน ของประเทศอิหร่าน ก็ได้รับอาราธนาได้กราบอาราธนาหลวงตา ให้ไป ประชุมร่วมกับ พระสงฆ์ประเทศศรีลังกาประเทศพม่าประเทศละหนึ่งรูป
ครับ
เป็นตัวแทนของพระสงฆ์ไทยต้องนับได้เป็นพระสงฆ์หนึ่งเดียวของพระสงฆ์ไทยที่ทางประเทศอิหร่านได้กราบอาราธนาหลวงตาไปร่วมประชุมปรึกษา หารือ ประสานสัมพันธ์เรื่องพุทธศาสนากับประเทศอิหร่านก็ได้รับ การดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีก็ต้องขอ อนุโมทนากับ ประเทศอิหร่านที่ให้การดูแลต้อนรับปฏิสันถานเป็นอย่างดีก็ขอเจริญพร
ครับสาธุครับหลวงตา
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม 2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี 22845111199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเบอร์โทร 0875005800
หลวงตาครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารที่วัดหัวกระบือได้พระสงฆ์สามเณรได้ปลูกให้เด็กนักเรียนวัดหัวกระบือได้ศึกษาใช่ไหมครับหลวงตา
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการสายธารแสงธรรมอยู่ขณะนี้นี่โยมคงจะเห็นนี่ <coughs> เป็นพืชผลที่ผลิตผลิดอกออกผลมาจากฝีมือของพระสงฆ์สามเณรก็ส่วนหนึ่งแล้วก็เพื่อ ให้เด็กนักเรียนได้ศึกษาวิชาความรู้เรื่องการเกษตรก็ที่วัดหัวกระบือนี้หลวงตาได้สนองโครงการพระราชดำริ <coughs> พระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเราตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 9 คือโครงการเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้ไปสนองโครงการพระองค์ท่านไว้ที่จังหวัดลพบุรีที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนั่นที่หนึ่งแล้วก็ที่ลพบุรีที่อำเภอชัยบาดาลนั่นส่วนหนึ่งก็ได้ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมายหลายชนิดมีมะขามป้อมมีอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างแล้วก็ส่วนที่วัดหัวกระบือนี้ก็ บริเวณด้านทิศตะวันตกหลังวัด ก็ได้พระสงฆ์สามเณรก็ได้ช่วยกัน ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นการแนะแนวให้เด็กนักเรียนนักศึกษาได้มีโอกาสศึกษาวิชาความรู้ในเรื่องการเกษตร หรือว่าโครงการโคกหนองนาสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำริพระราชบัติขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ซึ่งพระองค์ได้สืบสานต่อประเพณี ของสมเด็จพ่อรัชกาลที่9ให้มีโครงการโคกหนองนาก็ให้ วัดหัวกระบือเนี่ย ได้สนองโครงการพระองค์ท่านปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารจะมีทั้งมะนาวมีทั้ง
แตงกวานะครับหลวงตา
แตงกวามี มากมายหลายชนิดนะมะเขือพวงนะมีแตงกวามี
มะนาวแป้น
มะนาวแป้นมาแล้วก็
ลูกใหญ่ๆนี่
แคแดงแคขาว
มะนาวส้มโอใช่ไหมครับ
มะนาวส้มโอนี่จะลูกใหญ่ๆอันนี้เป็นส้มโอเป็นมะนาวนะ
เป็นมะนาวนะครับ
ไม่ใช่ส้มโอนะโยมนี่คือมะนาวเอ้ยประทานโทษนี่ส้มโอเอ้ยประทานมะนาวเหมือนกับส้มมะนาวแล้วก็เนี่ยโยม
มะนาวส้มโอ
แตงกวา แล้วก็พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปลูกที่วัดหัวกระบือนี้เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ไม่มีสารพิษเพราะว่า
อ๋อครับ
เราใช้ ทั้งปุ๋ยคอกแล้วก็ไม่ใช้ สารเคมีในการบำรุงต้นหรือว่าฉีดป้องกันอะไรเราที่วัดนี้ไม่ได้ใช้อย่างนั้นก็เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารที่มีทั้งมะรุมเนี่ยมะรุมก็เก็บมาแกงได้ตลอดแต่มะรุมวันนี้ไม่ได้เก็บมา
มีดอกแครด้วยครับหลวงตา
มีแคแดงแคแดงแคขาวมะเขือพวง
มะเขือพวง ครับ
มีส้มเขียวหวาน
ครับ
เรื่องส้มเขียวหวานเนี่ย องค์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์เคยทรงมีพระดำรัส รับสั่งให้เจ้าหน้าที่มาขอใช้ที่วัดหัวกระบือเนี่ย อนุรักษ์ส้มบางมดไว้สักส่วนหนึ่งนะแต่ว่าขณะนี้ ก็น้ำก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นักแต่ทางวัดก็ได้จัด ปลูกส้มเขียวหวานไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็สามารถนำมาใช้มาทานได้แล้วนะแล้วยังมีพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมายหลายชนิดอีกทั้งยังมีดอกไม้สวยๆงามๆแบบมีทานตะวันมี สิ่ง ที่ญาติโยมท่านสาธุชนไปชมแล้วจะปลื้มใจภูมิใจแล้วก็ มารับของที่ระลึกจากวัดหัวกระบือยังมีทั้งหลวงพ่อโต สมกงมีทั้ง องค์ท้าวเวสสุวรรณและก็รูปแผ่นยันหลวงพ่อโตนะแผ่นยันหลวงพ่อโตให้โยมไปไว้สักการะบูชาที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นที่สักการะเป็นที่บูชาเป็นที่พึ่งทางใจแล้วก็ไปชมนะ สวนเกษตรบริเวณ ด้านทิศตะวันตกและโครงการโคกหนองนาบริเวณหลังวัดก็เชื้อเชิญเจริญพร
ครับสาธุครับหลวงตาหลวงตาครับทุกวันที่1กรกฎาคมเป็นวันอายุวัฒนมงคลของหลวงตา ทุกๆปีหลวงตาจัดกิจกรรมอะไรครับ
ก็ขอเจริญพร <coughs> ญาติโยมท่านสาธุชน หลวงตา ตั้งแต่ได้รับการขอร้องจากพระเถระผู้ใหญ่เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ให้มาช่วยฟื้นฟูวัดหัวกระบือเนี่ย ก็ระหว่างและสมัยนั้นพระสงฆ์สามเณรมีไม่กี่รูปแล้วก็หลวงตาก็ไม่รู้จักใครในสถานที่นี้เมื่อได้ย้ายมาเป็นเจ้าวาดหรือมาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดแล้ว ก็จึงคิดที่จะจัด งาน บรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่เป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์ประชาชนคนทั้งหลายที่ไม่มีกำลังทรัพย์แต่มีศรัทธาจะบวชให้มา บวชนาคหมู่ กันณที่วัดหัวกระบือนี้แล้วก็อีกประการหนึ่งก็เพื่อจะได้ รวบรวมประชาชนให้เป็นกำลังของวัดของศาสนาให้มาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับหลวงตาร่วมกันพัฒนาวัดวารามทำถนนหนทาง กว่าที่จะก่อนจะบวชต้องมาอยู่วัดกันเป็นเวลา1 เดือนทำถนนหนทางทางเดิน ทางบิณฑบาตแล้วก็มาร่วมกันหักล้างถางพงเป็นเวลา1 เดือนแล้วก็ทางวัดก็จะจัดบวชให้โดยที่โยมไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย นะฮะ วัดจัดมอบ ทุนให้ จัดบวชให้แล้วก็โยมไม่มีบุตรหลานจะบวชก็มาร่วมมารับเป็นเจ้าภาพกันมากมายหลายท่านตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 วันที่ 1 กรกฎาคม 2516 เป็นต้นมา ตราบเท่าถึงขณะนี้ก็ปีพ. 2567 ก็ 52 ปีแล้วนะ52 ปีจัดมาเช่นนี้แล้วก็ในการจัดงานบรรพชาอุปสมบทบวชหน้าหมู่เนี่ย ก็อีกประการหนึ่งก็น้อม อุทิศบุญกุศลให้กับอดีตเจ้าวาดวัดกระบือทุกรูปที่เราไม่เคยเห็นท่านไม่เคยพบปะเจอท่านโยมที่อุปการะวัดถวายที่สร้างวัดเราก็ระลึกนึกถึงบุญคุณของท่านแล้วก็จัดบวชนาคหมู่ถวายอดีตเจ้าวาดถวายพระกุศลแด่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์แล้วอุทิศส่วนกุศลให้ เจ้าวาดทุกรูปและประการหนึ่งก็ มอบทุนการศึกษา ให้กับนักเรียน โรงเรียนวัดหัวกระบือแรกเริ่มก็มีแค่โรงเรียนวัดหัวกระบือแล้วก็มอบทุนสวัสดิการครูนะให้ขวัญให้กำลังใจครูที่สอนนักเรียนเนี่ยโยมเงินเดือนไม่พอใช้สมัยนั้นเงินเดือนไม่กี่พันโยมนะหลักพันนะยังไม่ถึงหลักหมื่นเงินเดือนหลักพันทางวัดก็จัดมอบทุนสวัสดิการครูไว้นะให้เป็นฝันเป็นกำลังใจก็ครูก็ได้ขวัญได้กำลังใจจากทางวัดวัดได้จัดมอบทุนสวัสดิการครูขณะนี้มี เป็นกองทุนไว้ 500,000 บาทแล้วแล้วก็ส่วนที่มอบให้ใหม่โยมครูก็ขอไปใช้งานอย่างอื่นเอาไปบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งที่ชำรุดทรุดโทรมก็หลวงตาก็อนุมัติว่าจะทำอะไรก็เอาไปทำทุกๆปีก็จะมอบทุนสวัสดิการครูทุนการศึกษานักเรียนโรงเรียนวัดกระบือโรงเรียนทวีธาภิเษกโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยโรงเรียนวัดบัวผันนะแล้วก็อีกหลายๆแห่งที่ขอมาก็มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนและ เป็นประจำทุกปีนะทุกๆวันที่1กรกฎาคมเราก็เริ่มกันตั้งแต่วันที่30นะ30มิถุนายนเนี่ยเดือนนี้โยมปลายเดือน30มิถุนายนก็เชิญเจริญพรโยมมาร่วมเป็นเจ้าภาพ บวชนาคหมู่ตั้งชื่อว่างานวันกตัญญูงานบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษาทุนสวัสดิการครูให้กับนักเรียนและครูบาอาจารย์แล้วก็จะได้เป็นการ สนับสนุนส่งเสริม ให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่ ไม่มีบุตรหลานจะบวชมาร่วมกันมารับเป็นเจ้าภาพบรรพชาสมบทบวชนาคหมู่ณวัดกระบือแห่งนี้ทุกๆปี ในวันที่1กรกฎาคมฉะนั้นวันที่1กรกฎาคมที่จะถึงนี้ก็ขอเชิญเจริญพรโยมมาร่วมกัน เป็นเจ้าภาพบรรพชาสมบทบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษามอบทุนสวัสดิการครูแล้วก็มานะ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรที่วัดกระบือนี้ จำนวนนับเป็นร้อยๆรูปก็ขอเจริญพร
สาธุครับหลวงตา คุณผู้ชมสามารถแนะนำรายการเผยแพร่พระพุทธศาสนา วัดวาอารามต่างสามารถติดต่อมาได้ที่กองเลขาวัดหัวกระบือ แขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เบอร์โทรศัพท์ 0875005800 ครับ วันนี้ท้ายสุดรายการกราบนิมนต์หลวงตาให้พรญาติโยมที่กำลังชมรายการด้วยครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ ติดตามรับชมรับฟังรายการสายธารแสงธรรม ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ทุกๆวันพฤหัสในเวลาตี 5ถึงตี 5:30มาโดยตลอดหลวงตาก็ต้องขอโมทนา <coughs> ในกุศลศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชนที่ไม่ทอดทิ้งรายการนะฮะสายธารแสงธรรมและยังมีรายการคิดดีแลนด์ทุกๆวันเสาร์ในเวลาตี 5ถึงตี 5:30เช่นกันโยมได้รับชมรับฟังแล้วก็มีกุศลศรัทธาโทรศัพท์มาหาหลวงตากันเป็นจำนวนมากแล้วก็มาร่วมกันนะทำบุญสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่เนื้อที่400ตารางวามาร่วม เลี้ยงไถ่ชีวิตโคกระบือนะเลี้ยงหญ้าโคกระบือมาร่วมกันสร้างห้องน้ำห้องสุขาและขณะนี้ก็มาร่วมกันสร้างสะพานโยมหลายท่านพอได้รับชมรับฟังรายการแล้วก็มีกุศลศรัทธา ติดต่อโอนเงินเข้ามา ทางบัญชีวัดกระบือแล้วก็จะขอโมทนาร่วมสร้างสะพานกับหลวงตามากมายหลายท่านและขณะนี้แบบแผนผังก็ โยธาเขียนแบบมาสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มก่อสร้างในเร็วๆวันนี้ฉะนั้นในท้ายที่สุดรายการนี้เกล้าพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพ ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตธรรมกงหลวงพ่อโตหมอยา องค์พระกิ่งวิบูลย์สุของค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเกล้าขอกราบอาราธนา ขอเชิญท่านเสด็จลงมาโปรดช่วยแผ่บารมีปกป้อง คุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์โดยเฉพาะสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ซึ่งพระองค์ ทรง เจริญพระชนมายุ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์เมื่อวันที่3มิถุนายนที่ผ่านมานี้ขอพระองค์ทรงมีพระบรรณามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมรับฟังรายการสายธารแสงธรรมอยู่ขณะนี้ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงปราศจากทุกโศกโรคภัยและขอจงแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ จากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงและขอจงมีความเจริญรุ่งเรืองมีความร่มเย็นอยู่ในร่มเงาพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานจะมุ่งจะหวังประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดถ้าหากว่าเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยสิ่งที่ควรและไม่เหลือวิสัยแล้วก็ขอความปรารถนาของโยมนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จ สมดังความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ขอเจริญพร
สาธุครับหลวงตา
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।